สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ MasterpieceTM 28 สาระดีๆที่มีเพื่อคุณวันนี้พาคุณผู้ชมมารับชมเกมการจำลองการแข่งขัน ในศึกมวยปล้ำครับเพื่อความบันเทิงในนัดนี้แฟนคลับคุณผู้ชมช่องเราขอมาครับแอดมินครับช่วยจัดในแมตช์นี้ให้ผมหน่อยครับเดี๋ยวแอดมินพาคุณผู้ชมไปค้นรายชื่อกันก่อนคุณผู้ชมทราบจากหน้าปกอยู่แล้วเนาะ หาสักครู่นะครับ ชาโวเกเรโรนี่เจอแล้วโอเคครับเป็นทาง Eddie guerrero นะครับเอากดออกซะอีก <laughs> เอาใหม่ เดี๋ยวเลื่อนแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ Eddie guerrero เจอแล้ว eddie guerrero ครับ เจอกับ chris benoit จัดให้ครับ ความสนุกความมันแบบนี้คุณผู้ชมเตรียมสนุกนะครับก่อนไปรับชมนะครับห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดเป็นการจำลองเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเตรียมสนุกเตรียมมันกันครับคุณผู้ชมครับ มา latino heat นะครับวันนี้ปะทะกับ crippler crossface แฟนๆมวยปล้ำ WWE ยุคทองครับวันนี้ได้กลับมาสู่ตำนานที่แท้จริงแล้วครับเดี๋ยววันนี้เราพาคุณผู้ชมมาสัมผัสความเดือดของเกมมวยปล้ำที่คลาสสิกตลอดกาลนั่นคือ WWE SmackDown Here Comes the Pain ครับบนเครื่อง PlayStation 2 ครับและเป็นแมตช์ที่โลกต้องจารึกเลยครับสำหรับทาง Eddie guerrero ครับโอ้โหขอเสียงแฟนคลับ eddie guerrero กันหน่อยคุณผู้ชมโอ้โห มาเตรียมเจอกับอีกหนึ่งคนครับ เปิดตัวกับทาง chris benoit นะครับ นี่ก็เป็นอีก หนึ่งนักมวยปล้ำที่แฟนคลับโอ้โหชื่นชอบในช่วงเวลานั้นเลยนะครับคุณผู้ชมขอมาแอดมินจัดให้ครับรับชมเพื่อความบันเทิงครับ สนุกสุดมันกันครับคุณผู้ชมครับ chris benoit หรือทางเดอะคลิปเปอร์นะครับ นี่เป็น นักมวยปล้ำชาวแคนาดานะครับ มาสนุกมามันกันครับคุณผู้ชมเดี๋ยวตรงนี้อดใจรอสักครู่ ความมันส่งหน้าจอคุณผู้ชม ลุยครับ เอามาในศึก First Blood หรือเปล่าครับไม่ใช่ครับโอ้โหเอาแบบจับกดนับ3เลยครับ eddie guerrero ปะทะกับ chris benoit กระโดดมาขาคู่ถีบเข้ายอดหน้าไปก่อนเลยครับ เอาจับล็อกแล้วบิดเลยครับ ตรงนี้เป็นท่าโปรดท่าประจำของเจ้าตัวอยู่แล้วด้วยครับ ตรงนี้ sharpshooter submission ล็อกส่วนขาและช่วงเอวด้านล่างนะครับ เป็นอีกหนึ่งท่า submission ที่โอ้โห chris benoit เนี่ยทำได้เก่งเลยครับเรามาใหม่อีกแล้วครับตรงนี้ดัดคอคืนครับ ผู้ตัดสินว่ายังไงครับ เชือกอยู่ตรงหน้าไม่จับซะด้วย Eddie Guerrero โดนเล่นงานอย่างหนักตั้งแต่ต้นเกมเลยครับ เอาสลัดตรงนี้หลุดแล้วถีบสวนออกไปก่อน จังหวะตรงนี้ถีบไม่โดนเหมือนกันครับ chris benoit จะว่าต่อยขวาครับ eddie guerrero เหวี่ยงเข้ามาแล้วแหมหลบได้กระโดดถีบครับได้ตอบโต้คืนบ้างครับตัดล่างครับ แล้วตรงนี้ขอดัดหน่อยโอ้โหดูครับ นี่เก่ง submission กันทั้งคู่อยู่แล้วด้วยนะครับนี่โอ้มีจังหวะ twist cross แล้วตรงนี้อัดร่วงบนกลางเวทีเป็นน้อยขอเนี่ยครับทุ่มอีกสักทีหนึ่งครับโยนไปข้างหลัง eddie guerrero ไม่ยอมครับปัดหนีก่อนเลยครับ เอามีจับบิด นี่เป็น lasso from EI Paso ของเจ้าตัวนะครับแล้วเนี่ยหลอกมาจับกดเลยครับแต่ยังติดเชือกอยู่ครับ จะปิดเกมเร็วเลย เอาจังหวะดันแล้วปัดแขนออกครับ วัดพลังกันใหม่โดนศอกขวา ดักเข้าไปที่ช่องท้องครับ chris benoit จับบิดอีกครั้งหนึ่ง แล้วล็อกเลยครับ ดูครับ หัวไหล่ซ้ายเต็มๆครับ chris benoit เข่าขวาดัก กระทุ้งไปแหมจะเอี่ยวมาจับกระโดดหลบได้วิ่งมาจะเตะก็ยังไม่โดนครับขวา <laughs> ศอกคืน โดนต่อยซ้ายต่อยขวาแล้วตบกระโดดถีบมาเป็นชุดคอมโบเลยครับ eddie guerrero งัดกันใหม่ตรงนี้อ้าวจับแล้วขอ suplex ซะหน่อย <laughs> ลุกขึ้นมาโดนล้วงกล่องดวงใจต่อยขวาคืนครับไม่โดนครับ eddie guerrero ร่วงลงไปก่อน ถีบสวนครับ จะว่าต่อยขวาแล้วตบบริเวณหน้าอก ดวลกันใหม่แล้วจับเอี่ยวบิดตรงนี้ล้มทั้งยืนเลยครับ chris benoit กระทุ้งศอกขวา ร่างกายแข็งแกร่งกันทั้งคู่เลยนะครับอ้าวแล้วนี่ครับ backbreaker โอ้โหหลังอัดใส่บริเวณหัวเข่าเต็มๆครับดัดแขน ดัดคืนครับหัวไหล่ขวาของ eddie guerrero เอาม้วนมาบิดใหม่ หลบได้จังหวะนี้บิดคืน chris benoit ขอนี่ครับอัดทุ่มไปเต็มๆครับ German suplex บิดแขนแล้วดัดอีกทีนึงติดเชือกซะแล้วครับ โอ้โห eddie guerrero บริเวณแผ่นหลังเริ่มมีอาการแล้วครับ เอาบิดมาใหม่ จะเล่นงานแขนอย่างเดียวเลยครับคู่นี้ เอาจับล็อกแล้วนี่ครับ ครั้งนี้เป็นช่องท้องบ้าง Abdominal ตรงนี้ ดูครับติดเชือกอีก <laughs> ว่าชอบจับชอบล็อกจริงๆครับนัดนี้ เอาประลองกำลังกันใหม่แล้วเอาอีกแล้วครับติดเชือก rope break โอ้โห แกก็ไม่เอา Eddie Guerrero มาอยู่ตรงกลางสนามนะครับเอาเจอเหมือนกันครับ chris benoit ลากเข้ามาโดนถีบเลยครับ ต่อยขวาจับ German suplex ติด rope break อีกแล้วโอ้โหนี่เชือกมาบ่อยจริงๆครับ มา ดัดแล้วยก suplex คืน <laughs> vertical suplex ครับ เหวี่ยงอัดเด้งเชือกกระโดดเอาแล้วครับมาเลยครับนี่เต็มๆครับโอ้โห ถ้าไม่ตาย diving headbutt ครับแล้วจับกดเลยครับไหวไหมครับ1ครับ2ครับยังสู้อยู่ครับ <laughs> คิดถึงจริงๆครับนี่เป็น นักมวยปล้ำในตำนานที่เราจะคิดถึงกันครับมีหลากหลายคู่ให้ได้รับชมเลยครับนี่ครับขอจับทุ่มโยนไปข้างหลังครับเทกระจาดหน่อย chris benoit ประกาศ ดูครับโดนต่อยขวา เข่าคืน ต่อยขวาอีกทีหนึ่งต่อยอ้าวมีจ้วงหลบได้โดนอัดทุ่มไปข้างหลังครับ หัวเริ่มมีอาการแล้วก็ทุ่มอีกทีหนึ่ง <laughs> Eddie Guerrero ต่อยขวา จับล็อกแล้วDDT เลยครับโอ้โห เริ่มมาเล่นงานบริเวณศีรษะมากยิ่งขึ้นครับสำหรับทาง chris benoit จังหวะจับล็อกคืนดูครับดูงานแก้ช็อตแก้ครับแก้ตรงนี้ตัดล่างเลยครับโอ้โห มาข้างหลังแล้ว ทุ่มเต็มๆครับ โอ้ถือว่าสู้กันได้สนุกเลยครับนัดนี้บิดได้แล้วจับกดดื้อๆครับ1ครับ2โอ้โหเกือบ3 <laughs> เอากระทุ้งมาอีกทีนึงหลบได้ครับ เด้งเชือกไปตรงนี้แหม่จะไปซัดกรรมการซะแล้วครับ Eddie Guerrero เหวี่ยงอัด turnbuckle อันนี้แทบยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับนัดนี้เนี่ย เอาประลองกำลังกันใหม่ ขอ แขนครับ จับบิด กดดื้อๆ ต้องคลายก่อนครับเนี่ยครับแขนเริ่มมีปัญหาแล้วครับ Eddie Guerrero แล้วโอ้โหช็อตนี้ถีบเต็มหน้าเลยครับ โอ้แขนมีอาการแล้วครับ โอ้ตั้งแต่ที่จำลองการแข่งขันเกี่ยวเรื่องการปล้ำเนี่ย ไม่ค่อยเห็นแขนจะมีอาการบาดเจ็บเท่าไหร่นะครับ โอ้โหตรงนี้กลายเป็น ลูก submission ต่างๆของทาง Chris Benoit เนี่ยสร้างปัญหาเยอะเลยครับ เอาแต่จับบิดตรงนี้เอาหลอกกดซะดื้อๆครับเอานับหนึ่งครับสองครับ ยัง <laughs> จะสามอยู่แล้วอาจารย์ <laughs> โอ้แต่ตอนนี้ Chris Benoit บริเวณช่วงลำตัวมีปัญหาเลยครับ โอ้แลกกันเดือดจริงๆครับนี่ครับจ้วงกระทุ้งเข้าไปกระทุ้งอัดเข้าไปที่บริเวณลำตัวโดนศอกคืนครับ ล็อกคืนอ้าวครั้งนี้ตัวมีปัญหาเช่นเดียวกันโอ้โหแต่ภาพรวมกลายเป็น Eddie Guerrero เจ็บมากกว่าครับจับทุ่มลงไปเต็มๆเลยครับ โอ้โหเจ็บแล้วครับเจ็บกันทั้งคู่ครับ ลองกันใหม่นี่ครับโอ้โหกล่องดวงใจเต็มเข่าเลย นี่ศอกขวามายุ่งอะไรนักหนาเล่า จับ ดัดขาเลยครับมาแล้วครับโอ้โห จัดลุยต่อเนื่องก็ยังทำได้ไม่ถนัดเท่าไหร่ครับ Eddie Guerrero เนี่ยจับทุ่มแล้วล็อกเลยเอาแกช็อตกันใหม่ครับ <laughs> เก่ง submission กันทั้งคู่เนี่ยตัดล่างแล้วมาตรงนี้โอ้โหถ้าไม่ตายเสียไปเลยครับ Chris Benoit แก้ช็อตนี้ได้ครับรู้ทัน โอ้โหแล้ว งัดกันใหม่จับบิดล็อกซะดื้อๆเล่นงานที่แขนนี่แหละครับต่อยข้างหลัง คุณผู้ชมเป็นแฟนคลับคนใดกันบ้างที่โอ้โห Chris Benoit โอ้โหท่าไม่ตายของเจ้าตัวมาแล้วครับ โอ้โหอีกถึงท่าครับ crippler crossface ไหวไหมครับ ไหวไหมครับ Eddie Guerrero โอ้โหดูครับ โอ้โหสุดท้ายปล่อยครับ จับกดเลยครับ1ครับ2ครับ3จบเลยครับสุดเดือดสุดมันเลยครับคุณผู้ชมครับนัดนี้จำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงในศึกมวยปล้ำครับโอ้โหขอบคุณจริงๆครับคุณผู้ชมครับหากชื่นชอบ ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงยังมีอีกหลากหลายคอนเทนต์ให้คุณผู้ชมขอบคุณคุณผู้ชมที่ขอแมตช์นี้กันมาด้วยนะครับสวัสดีครับ